ล้ำกว่าความฉลาดคือทัศนคติที่ล้ำลึก ครั้งหนึ่งเนี่ย จิวยี่แห่งสามก๊กเคยบอกไว้ว่า ฟ้าให้ข้าจิวยี่มาเกิดแล้วเนี่ย ทำไมต้องให้ขงเบ้งมาเกิดด้วย ลั่นวาจาไว้นะครับ ก่อนที่จิวยี่จะสิ้นชีพด้วยความคิดที่อิจฉาริษยาขงเบ้งตลอดมา รู้หรือไม่ครับว่าจิตที่คิดเมตตาไมตรีจิตนั้นเนี่ย นอกจากจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีแล้วเนี่ย หากแต่ผลที่ดีที่สุดก็คือผู้ที่มีจิตเมตตาและไมตรีจิตเองมากกว่า และจิตที่อิจฉาริษยานั้นเนี่ยมันทำลายคนคนหนึ่ง ที่เขาคิดแบบนี้ได้ มากกว่าที่คิดจนถึงขั้นอาจทำลายคนคนหนึ่งได้ เพราะไฟมันสุมร้อนอยู่ในอก จนอาจถึงขั้นทำให้ทุกๆอย่างในร่างกายมันแปรปรวนหมด จิวยี่กับขงเบ้งเนี่ยใครเก่งและฉลาดกว่ากัน แน่นอนว่าถ้าเป็นด้าน ไอ คิว เนี่ยผมมองว่าตัวจิวยี่อ่ะไม่เป็นรองขงเบ้งแน่นอน และมองในภาพรวมทุกด้านแล้วเนี่ย จิวยี่ออกจะเหนือกว่าขงเบ้งด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นฐานะทางสังคม ผู้หญิง หรือว่าหน้าที่การงาน แต่เหตุไฉนเนี่ยทำไมตัวจิวยี่ต้องคิดอิจฉาขงเบ้ง จนภูมิต้านทานตก ป่วยจนแพ้ภัยตัวเอง และในเวลาต่อมานั้นเนี่ยความฉลาดทางอารมณ์แทบจะไม่เหลือ ดังฉายาจิวยี่ผู้ถมน้ำมันรถฟ้า ตัวจิวยี่เองนั้นเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มากความสามารถทั้งบุญและบู๊ สามารถขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งแคว้นกังตั๋งได้นะครับในวัยเพียง สามสิบ กว่าปีเท่านั้น และยังเป็นพี่เขยของซุนกวนอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อขงเบ้งเดินทางมาผูกมิตรกับซุนกวนเพื่อหวังที่จะร่วมมือกันต่อต้านโจโฉนั้นเนี่ย โดยที่ซุนกวนให้จิวยี่เป็นแม่งานในการรับศึกครั้งนี้ แรกๆจิวยี่กับขงเบ้งก็ทำงานด้วยกันดี แต่ไปๆมาๆเนี่ยตัวจิวยี่กลับคิดกำจัดขงเบ้งไปให้พ้นทางตนด้วยซ้ำ หากแต่ก็ยังทำมิได้เท่าไหร่นัก เพราะขงเบ้งมักรู้ทันและหาทางแก้ไขได้เสมอ เพราะโลซกเพื่อนรักของจิวยี่เนี่ยพยายามทัดทานไว้ เพราะต้องเห็นแก่ภาพใหญ่ของสถานการณ์มากกว่าความคิดริษยา ส่วนบุคคล หากว่าความฉลาดทางความคิดคือ ไอ คิว ความฉลาดทางอารมณ์คือ อี คิว และความฉลาดทางทัศนคติและสปิริตคือ เอส คิว รวมถึงความฉลาด ของร่างกายและสุขภาพจิตที่ดีคือ พี คิว และไอตัว สี่ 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 คิว เนี่ยมันจะสัมพันธ์กันทุกตัว จิวยี่นั้นเนี่ยให้เหตุผลที่ว่าต้องการกำจัดขงเบ้งเพื่อไม่ให้เป็นภัยแก่แคว้นกังตั๋งในภายภาคหน้านะครับ ดูเหมือนว่าจะดีแต่รู้ไหมว่าตอนนี้ เอส คิว ของจิวยี่กลับติดลบ เพราะ ทัศนคติที่มันชี้นำความคิดเนี่ยมักจะเหนือกว่าความฉลาดทางด้านสติปัญญาเสมอ และความคิด อิจฉาริษยาที่เห็นผู้อื่นเก่งกว่าเนี่ยกลับทำร้ายความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว และความฉลาดทางร่างกาย พี คิว ของตัวจิวยี่เองจนภูมิต้านทานตกและป่วยจนยากที่จะลุก และเมื่อทุกอย่างมันแปรปรวนอ่ะนั่นจึงทำให้ความคิดความอ่าน ไอ คิว ของจิวยี่แปรปรวนไปด้วย ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ น่าสนใจชนิดที่หนึ่ง เมื่อคนเรามีจิตอิจฉาริษยาเนี่ยเราจะมองคนอื่นเป็นคู่แข่งทันที และด้วยการนี้เนี่ยร่างกายจะไม่หลั่งสารสื่อประสาท อย่างเช่นออกซิโทซิน ซึ่งจะเป็นสารที่เคลือบอะมิกดาลาไว้ไม่ให้ทำงาน เพราะถ้าอะมิกดาลาทำงานเนี่ย ความฉลาดทางอารมณ์ย่อมหายไป ความฉลาดทางอารมณ์คือ อี คิว เพราะมนุษย์เราจะใช้สมองในส่วนลิมบิกปิดกั้นสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ขึ้นมาทันที ไอ้สมองนีโอคอร์เทกซ์เนี่ยมันจะทำหน้าที่คิดไตร่ตรองนะครับ แล้วก็สมองส่วนนี้มีแค่ในมนุษย์เท่านั้น น่าสนใจอย่างที่สองนะครับ งานวิจัยจาก มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า เมื่อเรามองหาจุดต่างที่จะทำลายกันเนี่ย อะมิกดาลาในแกนสมองของมนุษย์พร้อมที่จะทำงานมากขึ้นถึงร้อยละ หกสิบเก้าจุดสี่สอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมมนุษย์บางคนถึงต้องการฟังในสิ่งที่เขาอยากฟัง ไม่ได้อยากฟังความจริงเท่าไหร่นัก และด้วยเหตุนี้เนี่ย อี คิว หายไปเพราะถูกบดบังความคิดที่เป็นลบ ย่อมทำให้การคิดการอ่านแปรปรวนไปด้วย อันนี้คือ ไอ คิว ย่อมกระทบ น่าสนใจประเภทที่สามนะครับ เมื่ออะมิกดาลาทำงานเนี่ย มนุษย์เราจะเข้าสู่สภาวะไม่สู้ก็หนี หัวใจจะเต้นเร็ว เลือดสูบฉีดมากขึ้น บางคนเป็นมากๆเนี่ยอาจถึงขั้นความดันขึ้นและเส้นเลือดในสมองแตกตายได้ ซึ่งในสภาวะเนี่ยไม่ไม่สู้ก็หนีเนี่ยร่างกายจะสิ้นเปลืองพลังงานเป็นอย่างมาก และจะไม่ฟื้นฟูตัวเอง และเมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้น ถ้าสภาวะนี้ถ้าสภาวะนี้ยังไม่หาย ภูมิต้านทานย่อมลดลง อันนี้คือ พี คิว ลดลงนะครับทำให้ป่วยได้ง่าย ทั้งสามประการเนี่ยดูเหมือนจะไม่มีอะไร หากแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจมากพอ มันจะมีผลร้ายแรงมากกว่าที่คิดนะครับ ลองดูสมการ หนึ่งจุดหนึ่ง ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ผลลัพธ์มันคือ สามสิบเจ็ดจุดแปด กลับกันเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเก้า ยกกำลัง สามร้อยหกสิบห้า อันนี้ผลลัพธ์คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นคือถ้าหากว่าเรายังมีความคิดที่เป็นลบอยู่ โดยที่ยังปล่อยวางความอิจฉาริษยาของมนุษย์ไม่ได้ รวมถึงความคิดลบอื่นๆด้วยเนี่ย คนที่จะเสียก็มีแต่ตัวเราเอง ในขณะที่อีกฝ่ายสบายใจเฉียบ ดังเช่นที่ อีกฝ่ายอย่างขงเบ้งอ่ะไม่ได้สนใจอะไรแบบ ในตัวจิวยี่เลย ขณะที่จิวยี่เนี่ยอิจฉาริษยาขงเบ้งจน อี คิว เพี้ยน ไอ คิว แปรปรวน และในสุด พี คิว ร่างกายก็ภูมิต้านทานตก ด้วยเหตุนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นคนที่เก่งกว่า หรือแม้แต่เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่า เราควรที่จะยินดีเมื่อคนอื่นนั้นดี ในการนี้เนี่ยจิตใต้สำนึกของเราก็จะทำงานด้วย เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดใช้ได้จริงเสมอ เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะดึงดูดในสิ่งที่ทุกคนคิด ไม่งั้นทุกคนมัวแต่คิดไม่ต้องลงมือ หากแต่มันจะดึงดูดในสิ่งที่คุณคู่ควรต่างหาก ถ้าเรามัวอิจฉาริษยาคนที่เก่งกว่า คนที่ประสบความสำเร็จสารสื่อในประสาทสารสื่อประสาทในสมองก็จะแปรปรวน เพราะตามจิตวิเคราะห์แล้วเนี่ยความอิจฉาริษยานั้นเป็นสัญชาตญาณในเบื้องลึกแกนสมองทุกคน ทุกคนมีไม่มากก็น้อยนะครับและมักจะเปรียบเทียบกับผู้อื่นมากเสมอ อ้างอิงของงานวิจัยฮาร์วาร์ดที่นำมนุษย์เข้าห้องทดลองจำนวนหลักพันคน ที่มีทั้งนักธุรกิจใหญ่นักการเมือง หรือแม้กระทั่งผู้ที่รับจ้างทั่วไปหลากหลายอาชีพ ทำการวิเคราะห์คลื่นในสมอง ของผู้ที่เข้ารับการทดลอง พบว่า เมื่อเห็นคนที่ประสบความสำเร็จคลื่นในสมองของผู้รับการทดสอบจะรู้สึกอิจฉาทุกคน แต่มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ ด้วยเหตุนี้เนี่ย ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี อันนี้คือย่อมคือกุศโลบายชั้นยอดที่จะตัดจบความคิดลบออกไปได้โดยไวที่สุด ก่อนที่อะไรลบๆเนี่ยมันจะจมดิ่งแบบสุดขั้ว ดังเช่นที่จิวยี่อิจฉาริษยาขงเบ้ง และในเวลาต่อมานั้นเนี่ยพันธมิตรโจโฉซุนกวนก็ ในเวลาต่อมาเนี่ยพันธมิตรเล่าปี่ซุนกวนก็ชนะโจโฉได้ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจิวยี่กลับคิดอิจฉาขงเบ้งหนักขึ้นกว่าเดิม และขงเบ้งมักรู้ทัน หาทางดัดหลังอีกฝ่ายได้เสมอ ด้วยเหตุพลิกผันทางการเมืองและสงครามหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ทำให้จิวยี่ถูกลูกกาทันอาบยาพิษจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ขงเบ้งเห็นว่าจิวยี่ต้องการกำจัดตนให้พ้น อุปมาดังฝุ่นใต้ตาเสี้ยนตำมือเนี่ย นะครับ เพื่อที่ว่าเล่าปี่มันจะได้ตั้งตัวได้เนี่ย จึงได้ส่งของจึงได้ส่งจดหมายไปยุยุจิวยี่ให้กักเลือดตายคาที่พักด้วยความอิจฉาริษยาขงเบ้งตลอดมา และไม่แน่ด้วยว่าทรัพยากร และศักยภาพของจิวยี่เองเนี่ย หากว่ามีเมตตาจิตและไมตรีจิตกว่านี้พลังบวกปล่อยวางความคิดลบ อายุอาจจะยืนสร้างผลงานให้แก่แคว้นกังตังของซุนกวนให้ดำรงยั่งยืนจนอาจถึงพลิกคว่ำโจโฉก็เป็นได้นะครับ แต่นั่นก็เป็นเพียงประโยค if clause ประเภทที่สองเท่านั้น นั่นคือเป็นไปไม่ได้ หากแต่จะดีกว่านั้นไหมถ้าเราสร้างสิ่งที่เป็นไปได้ และดีกว่าด้วยประโยค if clause ประเภทที่หนึ่งด้วยการยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ไม่อิจฉาในสิ่งที่ผู้อื่นมี เพราะในบางทีเนี่ยเราอาจจะมีดียิ่งกว่า เพียงแค่ว่าเรารับที่จะปล่อยของก็แค่นั้น บทสรุปเลยเนี่ยนะครับ หนึ่งเลย ผู้มีปัญญาเนี่ยจะแสวงหาจุดร่วม ผู้ไร้ปัญญาเนี่ยจะแสวงหาจุดต่าง อันนี้คือคำพูดของปรมาจารย์เหล่าจื้อ คำคำนี้เนี่ยไม่ได้กล่าวเกินจริงเท่าไหร่นัก หากแต่จุดต่างนั้นน่ะมีไว้เพื่อเติมเต็ม ไม่ได้มีไว้เพื่อกดข่มผู้อื่น และล่อกันให้ตายไปข้างหนึ่ง อันนี้คือแสวงจุดร่วมแสวงจุดต่าง บทสรุปข้อที่สองเนี่ยไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครนะครับ เพราะว่าทุกคนล้วนแต่มีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกัน และในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นเนี่ย ต่างมีจุดที่เป็นจุดพีคขาขึ้นขาลงต่างช่วงเวลากัน นะครับ ข้อที่สามเนี่ยวิธีปราบคนที่ขี้อิจฉาริษยาเนี่ยไม่ต้องไปตอบโต้ทำงานเงียบๆและให้ความสำเร็จพูดแทนทุกอย่าง ดังเช่นขงเบ้งเนี่ยที่ไม่ตอบโต้จิวยี่ ข้อที่สี่เลยเนี่ยบทสรุป การที่คนอิจฉาและคอยแทงหลังเรานั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาเอาชนะเราข้างหน้าไม่ได้ยังไงล่ะครับ ถึงต้องเล่นลับหลัง บทสรุปข้อที่ห้าเนี่ยบางเรื่องไม่มีใครเก่งทุกเรื่องนะครับ เพียงแต่ว่ามีแค่รู้ก่อนรู้ทีหลัง ก็เท่านั้นนะครับ ก่อนจบนะครับ ฝากหนังสือสามเล่มผลงานเขียนของเพจหนุ่มหน้าหนากับม้าแปดตัวสามก๊กคิงนะครับ เล่มแรก สามสิบเก้า จิตวิทยาเหนือเมฆที่เสกให้คุณเหนือคน เล่มที่สอง สำเร็จได้ทุกสถานการณ์ด้วยกลยุทธ์ในสามก๊ก และ เล่มที่สาม สี่สิบสี่ วิธีเอาชนะความโชคดีและอยู่เหนือดวง แล้วก็เร็วๆนี้จะมีผลงานเล่มที่สี่นะครับ ชื่อว่าหนังสือ สี่สิบสอง จิตวิทยาเหนือเมฆเสกสร้างนิสัยรวย เพราะสุดท้ายเนี่ย วินัยย่อมกำหนดนิสัย นิสัยกำหนดอนาคต คุณจะเป็นเช่นไร ไม่พ้นวินัยและนิสัยตัวคุณ สวัสดีครับ